ไม่ชอบจริงๆให้เธอมีคนมากมายมาทัก ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอนะว่าทำเป็นแค่คิดว่าพี่ชายแค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร ใจอยู่ใกล้เธอเท่าไหร่อาจไม่ให้มองขึ้นไหม status ของเราแค่เพื่อนสนิทฉันเข้าใจ ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ถ้าเธอหึงก็คงจะผิดแอบพูดแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม แปะหัวใจเอาไว้ข้างว่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกลก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไปฉันไม่พรุ่งนี้จะเป็นไงแต่ที่เขารู้วันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง รู้ไหมวันแรกที่เธอทำดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่หรอกแต่ฉันก็แค่เพื่อนเธอ ทำได้ก็เพียงแค่มอง แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้รู้เท่าไหร่ แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แปะหัวใจเอาไว้ข้างว่างในคอมเมนต์ เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกลก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่เคยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่พรุ่งนี้จะเป็นไงแต่รู้วันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง